นี่ลาน ข้าวเหนียวมะม่วงไอ้ข้าวเหนียวทุเรียนใส่ถุงกลับบ้าน เนี่ยเนี่ยเอามาให้หมดเลยถุงอยู่ไหน ใส่ถุงกลับบ้านใส่ถุงกลับบ้านเนี่ยทุเรียนเอาให้หมดเลย
หยิบถุงหน่อยหยิบถุงหน่อย
หัวนึงก็แปดร้อยห้าสิบเข็มชิบ
ให้ทานที่นี่นะคะไม่ให้กลับนะคะ
โคตรแพง ก็ฉันยังไม่อิ่มฉันจะไปนั่งกินใต้ทุเรียนไปกินกับควายนู่นไง
อ๋อ
ควายเผือกตัวตั้งหลายล้าน
ถ้าถ้ากินในสวนได้ค่ะ
ฉันใส่ถุงแล้วฉันเอามือเปิดได้ไหมคะเธอผิดกฎหมายไหมเธอไม่ได้บอกนี่ว่ากูใช้มือหยิบแดกได้เร็วๆลอน
โอเคโอเคโอเค
เร็วๆเลยค่ะ
ใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงมาถุงมาเร็วๆลอน
หนุ่มขอถุงหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวฉันตักเองเลยรำคาญ
พอไปกินที่ใต้ต้นทุเรียนครับ
นี่ ใช่ไปกินกับควายนั่นไงควายเผือกตัวหลายล้านไง เออเร็วๆค่ะเธอแล้วก็เดี๋ยวฉันเอานี้ด้วยนะคะเธอเอาเฉาก๊วยเอาเนี่ยมะพร้าวเขาเรียกอะไรอ่ะวุ้นมะพร้าวแล้วก็เอามันด้วยเอาลูกชิดด้วยเอาน้ำเชื่อมเยอะๆฉันชอบกินหวานๆ
คุณแม่ไปนั่งกินใต้ต้น
เอาตาช่างเอาตาช่างมาด้วย
เออไปไปไปนั่งกินกับควายค่ะเธอ
ช่างก่อน
เร็วๆสิลาน สวยแต่ไม่มีตรงนี้ชักช้าเร็วๆ
ไม่เป็นไรจ่ายค่าตัวไปยัง
เออ
ต้องเบี้ยวค่าตัว อันนี้ walk in เข้ามาค่ะ
วางอินเข้ามาแปดร้อยห้าสิบนะเธอฉันยังกินไม่อิ่มจะไปกินกับควายมันก็ไม่ยอมฉันบอกว่าฉันจะใช้มือเปิดกินมันไม่ยอมอ่ะ
คุณแม่เสียตังค์เอง
เออมันมีกฎหมายอะไรห้ามไหมคะว่ากูใช้มือเปิด
ผมมันเป็นกฎบุฟเฟ่ค่ะสมาคมบุฟเฟ่แห่งประเทศไทย
เขาบอกใส่ถุงแดกแกไม่ได้บอกนี่ว่าใส่ถุงแดกไม่ได้แกบอกว่าต้องนั่งกินอยู่ตรงบริเวณฉันก็นั่งอยู่ในบริเวณสวนแกไง
อ่า
เออ
ได้ค่ะ
ใส่ไปให้หมดเลยเธอฉันกินจุ ใส่ให้หมดเลยจ้าทุเรียนสวนนี้เจ้าของมันรวยเป็นแสนล้านใส่ไปเธอใส่ไปเธอมันไม่เห็นเราเจ้าของมันไปเที่ยวต่างประเทศ เออไหนไหนเร็วๆเธอ ใส่มาให้หมด เออ
ปนเลยปนเลยลูก
เออ บนไปเลยนี่มากูยกเคแม่ไม่ทันใจ อือชักช้า
แล้วแม่ แล้วแม่จะทานหมดเหรอคะใต้ต้นเนี่ย
<laughs> ถ้ามันเผลอใช่ไหมแบ่งให้ควายกินค่ะนี่ไงควายตัวเป็นล้านเลยควายเผือกเลยนะพี่เนาะเออตัวผู้ตัวเมีย
ครับ ทั้งผู้ทั้งเมียครับมีลูกด้วย
อ่ะ พี่เต็มถุงเลยเต็มถุงเลย
เต็มถุงเลยเนี่ยนะเขาดู
ไปแบ่งควายกิน
เขาดูวงจรปิดต้องใส่เท่าแก่ไล่ออกแน่เลย
น้ำแข็งใส่ถุงต่างหากสิเธอใส่น้ำแข็งไปตอนนี้มันละลายหมด น้ำเชื่อมเนี่ยเอามาทั้งขวดเลย เออ เออนี่นี่นี่หล่อนเดี๋ยวเดินตามมานะนี่มาสิเนี่ยมาดูตรงนี้สิเนี่ย อืม <laughs> พี่ เอาไก่เนี่ยจะไปกินกับควายตรงนู้นเอาหมดเลยค่ะใส่ถุง นะ ใส่ถุงใส่ถุง เออจะไปกินกับควายตรงนู้นค่ะพี่เมื่อกี้ส้มตำพี่อร่อยที่สุดในโลกเลยสุดยอดให้ห้าดาวคะแนนเต็มสิบให้สิบเลยโคตรเก่งเลยแล้วก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดแล้วเหรอ เอาบะหมี่แห้งใส่ถุงจะไปกินกับควายตรงโน้นไม่ใส่ถั่วงอกลวกเส้นสุกๆอันเนี้ยใส่เยอะๆชอบอันนี้อร่อยชิบหายเลยเธอสุดยอด ของเธอเนี่ยโคตรพรีเมียมเลยให้รางวัลมิชลินห้าดาวมาทำสิเธอ บะหมี่แห้ง มีไหมถ้าไม่มีเส้นเล็กแห้งก็ได้จ้ะไม่งอกนะจ๊ะ เออใส่กระเทียมเจียวกากหมูเยอะๆนะจ๊ะมีหรือเปล่า
มีแต่กระเทียมเจียว
เออใส่ใส่คนๆหน่อย คุณผู้ชมจะบอกเลยว่าที่นี่อร่อยที่สุดในโลกอาหารของเขาแต่ละร้านคือได้รางวัลมิชลินนี่มอบให้ได้เลยนะพี่นะ กุ้งพี่เนี่ยโคตรแบบโลนึงแบบ <laughs> เป็นพันเลยนะเขาใช้กุ้งแห้งอย่างดีนะเกรดพรีเมียมเลยนะและถั่วพี่ก็แบบคั่วเองไม่มีกลิ่นเหม็นเหินสุดยอดนะและไก่ทอดพี่เนี่ยอร่อยชิบหายเลยโคตรอร่อยเลยแบบกรอบแล้วก็แบบว่าบักมารสชาติดีมากเลยพี่แล้วก็เอ่อมีกลิ่นหอมกรอบนุ่มอร่อยมากรสชาติดีมากให้รางวัลมิชลิน อืมอร่อยจริงๆอันนี้พาอ่ะใส่ยางหล่อน ว่าเอาจริงนะมึง ไม่ใส่ถั่วงอกลวกเส้นให้สุกๆใส่หมูเนี่ยเยอะๆ เอาเป็นแห้งนะเธอ จะไปกินกับควายตรงโน้นว้ายทุเรียนตรงนั้นสวยอะ ถ้าฉันเดินไปตรงนั้นควายจะขิดฉันไหมเธอ
ไม่ผิดค่ะ
อาจารย์ครับตก
เนี่ย
พี่พี่ฮักเห็นไหม
ไปไปถ่ายตรงนั้นนะเพราะทุเรียนมันสวยไงนี่เดี๋ยวฉันมาเอานะเธอ จูงฉันหน่อยสิเธอ ตากล้องต้องมาถ่ายข้างหน้าบ้าง ไม่งั้นจะถ่ายเห็นจะตูดแม่นะมันจะขวิดแม่แม่แม่กลัวมาก
ไม่ไม่เขาลามไปแล้วครับ
เหรอ อืมมาจะให้ให้ให้ดูทุเรียนตรงต้นนี้มันสวยไงเธอ
ใครยืนตัวนี้นะครับ
ไอ้ไอ้ทุเรียนมันเยอะไง อ๋อแล้วมันจะมันมันจะมันจะ มาขวิดแม่ไหมอ่ะ
ไม่ผิดครับเราเราอยู่นี่ครับเชือกอยู่โน่น
พี่ ฉันกลัวมากเลยนะเดี๋ยวไส้ไหลนะ มันชื่ออะไรอ่ะ มันชื่ออะไรพี่
จำชื่อไม่ได้แล้วครับ
จำชื่อไม่ได้
อ๋อลิลลี่กับอะไรนะ เบอร์เลอร์
ณเดชน์
<laughs> ต้องฟังนี้ครับอ่า
ตัวผู้ทั้งคู่ใช่ไหมพี่
ตัวผู้เมียครับตัวผู้กับตัวเมียครับ
ตัวผู้ตัวเมียคนนั้นลิลลี่คนนี้ณเดชน์นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่คือทุเรียนนะคะของ สวน
มหาลาภครับ
มหาลาภเจ้าของรวยมากเป็นแสนล้านมีเจ้าของโรงแรมอะไรบอกเจ้าของโรงแรม
เขาใหญ่นะคะ
เขาใหญ่ลำตะคองครับ
เขาใหญ่ลำตะคองเขามีบุฟเฟ่ต์นะคะคุณผู้ชมทุกวันเสาร์นะคะแล้วถ้าก็เดือนหน้าวันที่สิบสอง
ครับ
สิบสามวันแม่นี่ก็มีสองวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วก็วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็มีสองวันก็วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบแล้วก็มากินนะคะมีสองรอบสิบโมงถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายสองถึงบ่ายสี่หัวละแปดร้อยห้าสิบ walk in เข้ามาแต่ถ้าจองผ่านเฟซบุ๊กมหาลาภ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบแต่ถ้ามาเป็นกลุ่มสิบคนเมื่อกี้จะถามครอบครัวนู้นเข้ามากันหลายคนเขาบอกสามพัน
อ๋ออันนั้นเป็นโปรครอบครัวค่ะ
บอกครอบครัวบอกคุณผู้ชม
มา มาห้าจ่ายสี่ค่ะ
อ่ามาห้าจ่ายสี่เมื่อกี้เขามีกันมาหลายคนเขาบอกสามพัน
ใช่ค่ะ
แล้วฉันถามทุกคนเขาบอกมีความสุขมากแล้วก็ซื้อทุเรียนกลับบ้านถูกมากโดยเฉพาะเงาเงาะเน่าเน่าโคตรอร่อยเงาะเน่าเน่าใครดูเน่าเน่าอย่างนั้นเขาไม่ได้ใส่สารพิษ
คุณแม่คุณแม่ค่ะมีลูกค้าเราบอกว่า โวยวายว่าทำไมเราส่งเงาะไม่สุกไปให้เขากิน
คือเงาะอันเนี้ยเขาไม่ได้ใส่สารพิษไง
มันเป็นคุณสมบัติของเงาะปากช่องค่ะ
ออร์แกนิก อ่าเป็นออร์แกนิกมันก็เลยกรอบและร่อนและอร่อยมากไม่เคยกินเงาะที่ไหนอร่อยเพราะเงาะที่ตามท้องตลาดมันจะแบบติดติดเนื้อไม่ร่อน
อ่าใช่ค่ะเนื้อไม่ร่อน
แล้วก็ไม่กรอบอันนี้กรอบและแห้งคุณผู้ชมอร่อยมากๆโลละเจ็ดสิบบาทแล้วก็ลำไยเขาก็ปลูกเองประเดี๋ยวนะคะนี่ค่ะดูนะคะพันห้าร้อยไร่คุณผู้ชมมาได้เลยวันเสาร์ทุกวันเสาร์จนกระทั่งยี่สิบแปด
ทุกวันเสาร์ครับ
ยี่สิบเก้าจะมีสองวันสิบสอง สิบสามสิงหามีสองวันนะคะมาได้เลยที่สวนมหาลาภ
เขา
เขาใหญ่
มาซื้อทุเรียนก็ได้มาโซนช้อปปิ้งเขาใหญ่นะคะเขาใหญ่ปากช่องมาโซนช้อปปิ้งก็ได้มีทุเรียนขายมีเงาะ
ครับ
ค่ะ
ขายมีลำไยขาย
ค่ะ
แล้วมีเมื่อไหร่จะมีละเออทุเรียนทอดกรอบอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากซื้ออะ ไปบอกเจ้านายเซทำทุเรียนทอดกรอบ packing มาวางขายไงวันนี้มาว่าจะซื้อทุเรียนทอดกรอบสักสิบโลเพราะลูกน้องชอบกินเราไม่มี
ครับ
แต่เมื่อกี้สั่งทุเรียนไปแล้วนะ
ครับ
สั่งไอ้ไอ้ไอ้ตัวนั้นน่ะอร่อยอ่ะที่
ยามาบาทเออพวงมณี
อย่ามาหวานไม่เอาเ
พวงมณี
พวงมณี
อาพวงมณีเพราะว่าพวงมณีเนื้อมันหวาน อ่ะอันนั้นยังไม่สุกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปให้ลูกน้องกินเหมาหมดกองนั้นน่ะนะกิโลเหมาหมดโลเท่าไหร่พี่บอกเขา
ครับ ครับ โลร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบหมอนทองสองร้อยยี่สิบ
ครับ
ย่ำมะหวาดสามร้อยห้าสิบนะคะย่ำมะหวาดมันจะครีมมี่เหมือนกับกินนมเลยนะคะแต่ว่าจริงๆหลินลับแลหลงลับแลก็มีแล้วก็แต่ว่ามันหมด
ครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก้านยาวมีไหมหมด
ค่ะหมดแล้ว
มีครับ
มีค่ะ
อ่าก้านยาวโลเท่าไหร่พี่
ถ้ายาโลละสี่ร้อยครับ
ก้านยาวโลละสี่ร้อยแต่ถ้าคุณ walk in มากินบุฟเฟ่กินไม่อั้นชั่วโมงครึ่งนะคะมีส้มตำมีไก่ทอดมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากน่าได้รับรางวัลมิชลินเลยแล้วก็กระทั่งข้าวเหนียวมะม่วงก็อร่อยข้าวเหนียวทุเรียนก็อร่อยแล้วก็น้ำแข็งใสนี่สุดยอดเลยแล้วก็พนักงานที่นี่น่ารักมากมาได้เลยแล้วก็มาถ่ายรูปนะคะเหมือนอย่างเงี้ยที่ดิฉันยืนอยู่เนี่ยแดดทุเรียนโอ้โหสวยไปหมดประเดี๋ยวจบจากคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดู เงาะเน่าๆกับลำไยที่ปลูกในสวนมหาลาภนี้ว่าทำไมมันอร่อยอย่างนี้